ผู้ชายที่มีอายุยืนยาวที่สุดที่ถูกจารึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล เก้าร้อยหกสิบเก้า ปี ชื่อของเขาคือ Methuselah Methuselah คือปู่ของโนอาห์ผู้ที่สร้างเรือใหญ่จนสามารถรอดพ้นจากความตายในวันที่น้ำท่วมโลก สวัสดีครับผมมิสเตอร์สปอยวันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวของเอโนค Methuselah และรุ่นต่อมาคือโนอาห์เนื้อหาอ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ไบเบิล แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม Viu Premium ไปอีกฟินฟิน ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ Methuselah เป็นมนุษย์มีอายุยืนยาวที่สุดในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า Methuselah มีอายุอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า ปี ในปฐมกาลบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามมีความลึกลับมากมายในชีวิตของเขาที่หลายคนยังไม่เคยรู้ เชื้อสายของ Methuselah ในบทแรกๆของปฐมกาลเขากำเนิดมาจากเชื้อสายที่โดดเด่นโดยการมีอายุยืนยาวเป็นพิเศษ เรื่องราวของเขาเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และพระเจ้า ในช่วงเวลานั้นผู้คนมีจำนวนไม่มาก มันเป็นยุคที่แตกต่าง และโลกยังมีอายุอยู่น้อย และมีความสดใหม่ อดัมและเอวามีบุตรชายและบุตรสาวมากมายหลายคน รองจากคาอินและอาเบล โดยการเติบโตของครอบครัวก็ได้กำเนิดอารยธรรมขึ้นมา พระคัมภีร์กล่าวว่า หลังจากที่เขากลายเป็นบิดาของเศษแล้ว อาดัมมีอายุได้ แปดร้อย ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน ปฐมกาลบทที่ ห้า ข้อ สี่ เมื่อรุ่นต่อๆไป ผู้ชายแต่ละคนก็ให้กำเนิดลูก ในบรรดารุ่นแรกๆเหล่านี้ บิดาของ Methuselah ชื่อว่าเอโนค เอโนคต่างจากคนในสมัยนั้น ที่คนส่วนใหญ่จะเดินหลงทางจากเส้นทางแห่งคุณธรรม แต่เอโนคมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้า และเดินทางสวนทางกับคนในสมัยนั้น เอโนคเป็นคนชอบธรรม และเมื่อเอโนคมีอายุได้ หกสิบห้า ปี เขาได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อว่า Methuselah หลังจากที่เอโนคให้กำเนิด Methuselah แล้ว ก็ดำเนินกับพระเจ้าเป็นเวลา สามร้อย ปี และมีบุตรชายหญิงหลายคน รวมอายุของเอโนคได้ สามร้อยหกสิบห้า ปี เอโนคดำเนินกับพระเจ้า แต่เขาไม่ได้ตาย แต่พระเจ้าทรงรับเข้าไปแบบเป็นๆครับ รับขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งเป็นความอัศจรรย์ของพระเจ้า ในปฐมกาลบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ข้อนี้บอกเป็นในถึงความสัมพันธ์ระหว่างเอโนคกับพระเจ้า เมธูเสลาจึงอยู่ในครอบครัวที่มีพ่อที่มีความชอบธรรม เมธูเสลาซึ่งมีอายุยืนยาวเกือบ หนึ่งพัน ปี ก็กลายมาเป็นปู่ของโนอาห์ บุคคลสำคัญในพระคัมภีร์อีกคนหนึ่ง ในพระคัมภีร์ระบุชื่อชายคนหนึ่งชื่อว่าลาเมก มีอายุได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองปี ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เขาตั้งชื่อลูกว่าโนอาห์ ปฐมกาลบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า อย่างที่หลายคนรู้กัน โนอาห์ได้รับเลือกจากพระเจ้าให้สร้างเรือยักษ์เพื่อช่วยให้มนุษย์อยู่รอดได้ในช่วงน้ำท่วมใหญ่ กล่าวง่ายๆก็คือเมธูเสลาเป็นบุตรชายของเอโนคผู้ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้า และเมธูเสลาก็เป็นปู่ของชายที่สร้างเรือขนาดมหึมาเพื่อช่วยสัตว์และมนุษย์จากน้ำท่วมครั้งใหญ่ เรื่องราวของครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวเกี่ยวกับการมีอายุยืนยาวเท่านั้น เมธูเสลามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่มีความบาปเลวร้าย เอโนคพ่อของเมธูเสลาได้เตือนคนในเวลานั้นถึงเหตุการณ์ที่ต้องสะเทือนโลกแน่นอน ข่าวสารในเวลานั้นก็คือว่าอีกไม่นานพระเจ้าจะเสด็จมาพิพากษาโลก และพระองค์จะทรงจัดการกับความอธรรมทุกรูปแบบ และเมื่อเอโนคมีอายุ หกสิบห้า ปี ก็ได้มีเมธูเสลา ซึ่งพระเจ้าเป็นคนตั้งชื่อให้กับเด็กน้อย เมธูเสลาชื่อของเขาแปลว่าเมื่อเขาตายจะเกิดการพิพากษาโลกทันที หลายคนคุ้นเคยกับการตั้งชื่อต่างๆ ในภาษาฮีบรูในพระคัมภีร์ ชื่อในพระคัมภีร์ไม่เพียงแต่เป็นคำอธิบายเท่านั้น แต่มันยังมีอำนาจอยู่ในนั้นด้วย ชื่อของบุคคลมักจะสะท้อนถึงบทบาทของพวกเขาได้ ชื่ออาจใช้เป็นสัญลักษณ์ของคำพยากรณ์ และชื่อก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ของคำพยากรณ์ล่วงหน้าในอนาคตที่จะมาถึง เมธูเสลาช่างเป็นชื่อที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร จำไว้ว่าชื่อของเขาหมายความว่าเมื่อเขาตายพระเจ้าจะพิพากษาโลกทันทีครับ และเอโนคผู้พ่อก็รู้ว่าเมื่อลูกชายของเขาตาย จุดจบของโลกจะมาถึงในวันนั้น เนื่องจากพระเจ้าทรงอดทนนาน เมธูเสลาก็เลยมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าปกติ อายุมากกว่าคนอื่นๆ ที่เคยบันทึกไว้ หลังจากผ่านไป เก้าร้อยหกสิบเก้า ปี เมธูเสลาก็จากไป และวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เขาจากไป ฝนก็เริ่มตกหนักและเกิดน้ำท่วมใหญ่ และหลานของเมธูเสลาที่ชื่อว่าโนอาห์ก็สร้างเรือเสร็จได้ทันท่วงที เรียกได้ว่าโนอาห์ต่อเรือไปสายตาหนึ่งต้องคอยมองเมธูเสลาว่าเขาจะตายลงเมื่อไหร่ เพราะนั่นหมายถึงว่าเวลาของโลกหมดลงแล้ว เมธูเสลาไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงในด้านของอายุที่โดดเด่นเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญเบื้องหลังชื่อของเขาอีกด้วยพระคัมภีร์เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และความหมายให้เบาะแสที่ชี้ไปยังความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างชีวิตของเมธูเสลากับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ครับ เมื่อเปรียบเทียบอายุของเมธูเสลากับปีที่น้ำท่วมมันจะเป็นปีเดียวกันกับที่เมธูเสลาเสียชีวิต โนอาห์และบุตรชายทั้งสามของเขาใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบปีกว่าจะสร้างเรือเสร็จได้อย่างสมบูรณ์การสร้างเรือขนาดที่ใหญ่โตมากๆตามข้อกำหนดของพระเจ้าที่บอกไว้ทุกระเบียดนิ้ว ชีวิตอันยืนยาวของเมธูเสลามันทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเมตตาพระองค์ทรงอดทนนานและรอคอยให้มนุษย์ได้กลับใจใหม่เป็นเวลาเกือบพันปี โนอาห์เขาสร้างเรือเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่มันยาวนานมากๆที่เขาต้องเผชิญกับการถูกหัวเราะเยาะจากคนที่ไม่เชื่อ โลกในสมัยของเมธูเสลานั้นดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โลกแตกต่างออกไปมากดังที่พระคัมภีร์บอกว่าในช่วงชีวิตอันยาวนานของเขาโลกได้เข้าสู่ความมืดมนด้วยความบาปที่มากขึ้นเรื่อยๆมนุษย์ที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยความไร้เดียงสาบัดนี้ดำดิ่งลึกลงไปในเส้นทางแห่งความชั่วร้ายและการกบฏ และพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์นั้นมีมากมายในโลกนี้และเขาความคิดของมนุษย์ก็ไปในทางที่ชั่วแทบจะทั้งหมดปฐมกาลบทที่หกข้อห้า ดูเหมือนมนุษยชาติจะหลงทางเริ่มออกห่างจากพระเจ้าและเข้าใกล้ความวุ่นวายมากขึ้นในโลกที่สถานการณ์เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโนอาห์บุตรชายของลาเมกที่ยำเกรงพระเจ้าแม้คนอื่นจะทำผิดแต่โนอาห์ก็ยังคงไว้ด้วยความชอบธรรมพระเจ้าจึงตรัสกับเขาเกี่ยวกับแผนการใหญ่ พระองค์จะทำให้น้ำท่วมโลกเพื่อล้างความชั่วร้ายของโลกและเริ่มต้นใหม่ พระเจ้าทรงพระกรุณาปราณีจึงมีทางออก พระเจ้าบอกให้โนอาห์สร้างเรือลำใหญ่เพื่อจะปกป้องครอบครัวของเขาและสัตว์ทุกชนิดอย่างละคู่ก่อนที่น้ำจะท่วมครั้งใหญ่ พระเจ้าบอกว่าเจ้าจะเข้ามาในนาวาทั้งครอบครัวของเจ้าและบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วยปฐมกาลหกข้อสิบแปดได้ระบุเหตุการณ์นี้ไว้อย่างชัดเจนมนุษย์เดินไปสู่หายนะโดยไม่รู้ตัวแต่โนอาห์และครอบครัวเขาเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นขณะที่วันสุดท้ายของโลกก่อนน้ำท่วมใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วการเดินทางอันยาวนานบนโลกนี้ของเมธูเสลาก็จะสิ้นสุดลงเช่นกันถือเป็นการสิ้นสุดยุคก่อนที่น้ำจะท่วมโลกเพื่อทวงคืนแผ่นดินกลับคืนมา พระเจ้าทรงโทมนัสเสียพระทัยที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์จึงจะล้างโลกด้วยน้ำตาของพระองค์ มนุษย์ในเวลานั้นต่างกำลังกินดื่มอย่างสนุกสนานทำผิดศีลธรรมอันดีงามจนกระทั่งถึงวันของโนอาห์ที่ต้องเข้าไปในเรือและน้ำก็ท่วมทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในสมัยของโลทที่มนุษย์อยู่ในความบาปใช้เนื้อหนังมังสาไปในทางที่ผิดแต่ในวันที่โลทออกมาจากเมืองโสโดมก็มีไฟและกำมะถันตกมาจากฟ้าสวรรค์ทำลายเมืองนั้นจนราบเป็นหน้ากลองจะเป็นเช่นเดียวกันในวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งในลูกาสิบเจ็ดข้อยี่สิบหกถึงสามสิบ อะไรที่ทำให้โนอาห์รอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าก็เพราะว่าโนอาห์เขาเป็นคนชอบธรรม โนอาห์ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวใกล้ชิดกับพระเจ้าอย่างแนบแน่นพระเจ้าจึงสามารถตรัสกับเขาได้และบอกเขาว่าจะเกิดอะไรในอนาคต มรดกของเมธูเสลาที่ถ่ายทอดลงมาเขาใช้ชีวิตผ่านในยุคที่เลวร้ายเหล่านั้นด้วยความยำเกรงพระเจ้าความดีงามและความชอบธรรมจึงส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นจนมาถึงรุ่นของโนอาห์ โนอาห์เขามีอายุได้ห้าร้อยปี และโนอาห์ให้กำเนิดเชม ฮาม และยาเฟตบุตรชายทั้งสามในปฐมกาลบทที่ห้าข้อสามสิบสอง อายุที่ยืนยาวของเมธูเสลาทำให้เราได้ข้อคิด กระตุ้นให้เราใคร่ครวญถึงเวลาที่เหลืออยู่ของเรา มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนแต่สำคัญว่าเราใช้ชีวิตของเราอย่างไร ชีวิตนั้นสั้นมากแม้แต่เมธูเสลาชีวิตก็สิ้นสุดลงในที่สุดเรื่องราวของเขาเตือนเราถึงการดำรงชีวิตที่เหลืออยู่อันแสนสั้นในพระธรรมสดุดีเก้าสิบข้อสิบสองพระเจ้าสอนให้เรานับวันเวลาของเราเพื่อเราจะได้มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต เมธูเสลาเป็นปู่ของโนอาห์ชายผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกให้สร้างเรือโดยเชื้อสายของเมธูเสลามนุษยชาติได้รับการช่วยเหลือจากน้ำท่วมใหญ่สิ่งนี้สอนเราว่ามรดกของเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ให้กับตัวของเราเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับวิธีที่เราจะมีอิทธิพลและนำทางให้แก่คนรุ่นหลังด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ